ไว้จะตา
พูดว่าอะไรนะ
โอเค ชื่ออะไรครับ
ชื่อไนครับ G00DNITE_
แอนนิวค่ะ lis.dewa น้องการค่ะ cutiekan_ ค่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อไก่ครับ GOOKIEJAR ครับ
โอเค ชื่ออะไรหนู
ชื่อป๊อปครับ YAHTIW_
ไม่ต้องครับแล้วแหละ รุ่นนี้แหละว่า
ค่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อเบลค่ะ BELLZ.Z_NP ค่ะ
วันนี้วันเรียนจบแล้วเนาะ ขอ3คำให้กับเทพศิรินทร์จ้ะ
จบสักที
รักนะเว้ย
รักนะเว้ยว่ะ
ปังมากแม่
ปังมากแม่
ไม่อยากจบของฉันเราเล่นเราเล่นเราเล่น
ถูกต้องเวอร์
คิด
ถึงเพื่อนน่ะ
อันนี้ที่พี่แอนให้ไปชูขึ้นมาค่ะแม่ โอเค รู้เรื่อง
ขอให้น้องทั้ง6คนนะครับผมโชคดีนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตเนาะทุกคนเลยนะครับ
ขอให้ดังๆทุกคนขอให้เป็นทิฟฟานี่ทุกคนเลยจ้าลูกสาวแม่
ทุบแบบปีใหม่
ทุบไปกับแบบจอมือจอแตกเลย
ทุบ
เลิก ยังไงก็เทปคนนี้
ไว้กันต่อ สวัสดีจ้าชื่ออะไรครับ
ตั้นครับ _methaun ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อวาเลนไทน์ครับ valen_14249 ครับ
ชื่อฟีฟ่าครับ FIFACNW ครับ
ขอให้น้องทั้ง3คนก็ประสบความสำเร็จในชีวิตเนาะ
ใช่เจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จ ใช่พี่ก็ไม่มีอะไรจะให้จะเป็นนิดๆหน่อยๆจากรายการของพี่วัยกระเตาะตอนนี้พี่แอนขอให้น้องๆมอบ3คำให้กับเทพศิรินในวันที่เรียนจบครับ
รักมากๆครับ
สุดที่สุดครับ
รักสุดๆครับ
รักสุดๆ
โอเคครับ
ไว้กระเตาะ
ชื่ออะไรครับ
ฮัจจีครับ
ไอจีครับ
อ่ะลืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ขึ้นไว้ติ้ง
ชื่ออะไรครับ
ชื่อภูมิครับ
PK Silent ครับ
ชื่อภูครับ เจรภู TS ครับ
ขอให้น้องได้มหาลัยที่ต้องการนะครับผมโอเค
ในวันที่เรียนจบเนาะพี่แอนขอ3คำมอบให้กับเทพศิรินนะครับ
ขอขอบคุณนะครับ
บ้านหลังสองแล้วกันครับ
ประสบการณ์ดีๆครับ
ไว้กระเตาะ
ชื่อพิมพ์ครับ
ไอจีครับ
สุพิมพ์_05ครับ
ชื่อโอมครับ CCAP ครับ
ยินดีด้วยนะนิดๆหน่อยๆจากพี่จากรายการของพี่วัยกระเตาะรักมากมาจากปทุมคงคารถมากแสดงความยินดีตรงนี้เลยแล้วกันนะแล้วขอ3คำให้กับเทพศิรินในวันที่เรียนจบ
ต้องแก้ก่อน
ต้องแก้ก่อนคือแก้ศูนย์
ใช่ครับแก้หมดแล้ว
เรียนบ้างนะ ไว้กันต่อ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผมศักดิยาศิลปวิชัยชื่อเล่นลูฟี่ครับ IG SAKKREYA_ ครับ
ในวันที่เรียนจบพี่แอนขอ3คำมอบให้กับเทพศิรินด้วยครับ
ขอแก้ศูนย์ก่อนใช่
กี่ตัวกี่ตัว
เหลือตัวเดียวครับ
วัยกระเตาะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
โต้งครับ PONGPATCHARA_AAA ครับ
วันนี้พี่กับพี่แอนก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ผมที่จบม.6 แล้วนะครับผม
อันนี้นิดๆหน่อยจากรายการวัยกระเตาะของพี่นะลูก
ครับผม
มอบ3คำให้กับเทพศิรินทร์
รักสุดๆครับ
รักสุดๆ
ไปกระต่อเฮ้ ลาก่อนให้ที่โชคดี
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเตชินครับ TXQHWN ครับ
ชื่ออะไรจ้า
ชื่อซูชิครับ SAKSVQ ครับ
วันนี้พี่แอนขอ3คำมอบให้กับรุ่นพี่ที่เรียนจบในวันนี้ครับ
ขอให้มีความสุข
bye bye ครับ
bye bye ครับ ไปซะเถอะให้กูเกิดบ้าง
ไว้กันต่อเฮ้
เขาก็อะไรคิดถึง
ต้องถามให้กับพี่
หายสาบสูญไปเลยนะทัก IG พี่มาเลย
ชื่อตาครับ T T A R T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  R แล้วก็ O ครับ
ชื่อแต้มครับ T.TAMN_ ครับ
สวัสดีครับ ชื่อน็อตครับ IG INOTTEER ครับ I not tear
มาแสดงความยินดีจ้า มีให้แค่คำยินดีนะจ้าสุดหล่อน่ารักมาก
ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับผม แล้วก็ติดมหาลัยที่ต้องการนะครับ
โคกะโหลกกันด้วยนะจ๊ะ
พี่แอนยังไง
ขอ3คำมอบให้กับเทพศิรินทร์ในวันที่เรียนจบครับ
เศร้ามากครับ ขอบคุณครับ
เจอกันใหม่ครับ
เจอกันใหม่อัลบั้มหน้า
ไว้กันต่อเฮ้
ชื่ออะไรครับ
ชื่อวิกเตอร์ครับ V.XCTR_ ครับ
ชื่ออมเรศครับ RRATE.AX ครับ
จากรายการวัยกระต่อนะนิดๆหน่อยๆนะจ๊ะลูก ขอ3คำให้กับเทพศิรินทร์ในวันที่เรียนจบครับ
ดีใจโว้ย
ซ่อมอีกไกลครับ
ขอให้ซ่อมผ่านไวๆนะครับผม
ได้
วัยกระเตาะเฮ้
ชื่อพัดครับผมศิลวิทย์ T12 ตัวครับผม
นิดๆหน่อยๆจากรายการวัยกระต่อกับของพี่แอนกับพี่เซฟ
นี่ครับมอบให้ครับขอบคุณครับผม
พี่แอนขอ3คำมอบให้กับเทพศิรินทร์ครับ
สุดยอดมากครับผม
วัยกระต่อเฮ้
ชื่ออะไรครับ
ชื่อซามีครับ S 3ตัวแล้วก็ AMI_.E ครับ
ชื่อกล้องครับ S7EPTS_ ครับ
พี่มีนิดๆหน่อยๆจากรายการของพี่นี่นะครับพี่แอนขอ3คำในวันที่เรียนจบมอบให้กับเทพศิรินทร์ครับ
แม่ศูนย์ด้วย
สุดยอดมากครับ วัยกระต่อเฮ้
ชื่อวรวีครับ ชื่อเล่นชื่อวีครับผม IG _WORAWEE ครับ
วันนี้พี่แอนขอ3คำจากวีมอบให้กับเทพศิรินทร์ในวันที่เรียนจบ
ดีใจมาก ๆ ครับ 4คำไปเลยครับแถม
4คำไปเลยแถม
วัยกระเตาะเฮ้
ชื่อตาครับศิริศักดิ์วังสองครับ
ชื่อโฟครับ
พี่โรจังเลยอะมึง IG อะไร
พนวัฒน์._.3 ครับ
มอบให้จ้า
มอบให้มอบให้
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขอ3คำมอบให้กับเทพศิรินทร์ในวันที่เรียนจบครับ
สุดยอดมากครับ
จบแล้วโว้ย
วัยกระเตาะ
ชื่อการครับ gut_utg ครับ
ชื่อพีทครับพีท_ชยุทธวงศ์ครับ
ชื่อหยกครับ y ._ 3ตัวแล้วก็จุดโอเคครับ
พี่แอนขอ3คำมอบให้กับเทพศิรินทร์ในวันที่เรียนจบนะ
จบแล้วโว้ยครับ
ยินดีด้วยครับ ยินดีครับ
วัยกระเตาะเฮ้
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเอกครับ AIAKE06 ครับ
จบแล้วเนาะพี่แอนขอ3คำมอบกับเทพศิรินทร์ครับ
เท่สุดๆครับ ไปกันต่อ
ชื่อเจมส์ครับ JAME_WRY ครับเป็นไงบ้างวันนี้เรียนจบม.6 แล้ว
ก็รู้สึกใจหายเหมือนกันนะครับ ที่แบบจบม.6 ผมก็อยากอยู่กับเพื่อนๆต่อในรั้วโรงเรียนนะครับ
เอาพี่แอนขอ3คำมอบกับเทพศิรินทร์
โคตรหล่อเท่ครับ
วัยกระเตาะเฮ้
ชื่ออะไรครับ
ชื่อตังครับผม underscore คอมีตัง underscore ครับ
จบแล้วใช่ไหมม.6 ตอนนี้
ใช่ครับจบแล้วครับ
อ๋อพี่เล็กกับพี่แอนก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมติดที่ไหนติดที่ไหน
ติดวิศวะระบบรางลาดกระบังครับ
เฮ้ย
เลิศยินดีด้วยนะยินดีด้วย
อันนี้คือเห็นถือกล้องไปเลยเป็นตากล้องเหรอ
ใช่ครับเป็นตากล้อง
กล้องของโรงเรียนเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อขอ3คำมอบให้กับเทพศิรินทร์ครับ
รักเพื่อนครับ
จริงเหรอ
ไปกันต่อ
เฮ้สวัสดีครับ
จ้า
ชื่ออะไรครับ
ออโต้ครับ
IG ครับ
จำไม่ได้ครับจำไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้นะครับ IG
ชื่ออะไรครับ
ชื่อบอสครับ _KXTDDDD ครับ D 4ตัวครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยได้มหาลัยกันหรือยังเนี่ย
ได้แล้วผมยัง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ได้
ที่ไหนที่ไหนม.4จุฬาคณะอะไร
สถาปัตย์ครับ
โอ้ยหา
สถาปัตย์ด้วยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ได้
ใช่เดี๋ยวก็ได้เร็วๆนี้เลย
เดี๋ยวได้เร็วๆนี้เลย
ใช่ใช่
ขอ3คำมอบให้กับเทพศิรินทร์ในวันที่เรียนจบครับ
ยินดีด้วย
ความทรงจำครับ
วัยกระเตาะเฮ้
ชื่อดีมครับ IG D_PRPS ครับ
โบนัสครับ BXNXSXX ครับ
พี่แอนขอ3คำมอบให้กับเทพศิรินทร์
โคตรรักเลย
ขอบคุณมาก
วัยกระเตาะเฮ้
ชื่อจิมครับ PRXTTXWXT_17 ครับ
ชื่อฟุกครับ FLUKE_ แล้วก็ F.KE ครับ
พี่แอนขอ3คำให้กับเทพศิรินทร์ครับ
สุดๆครับ
เลือดสีเขียวเหลือง
วัยกระเตาะเฮ้
ชื่ออะไรครับ
ปกป้องครับ IG POK PONG แล้วก็ Q ครับ
จบม.6 แล้ว ยินดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วย
ผม
ขอ3คำให้กับเทพศิรินทร์ในวันที่เรียนจบ
เทพศิรินทร์
เทพศิรินทร์นะครับ
โอเคเทพศิรินทร์
โอเค
วัยกระเตาะเฮ้
เอาอะไรมาให้พี่เนี่ย
โพลารอยด์ครับรูปโพลารอยด์
หล่อมากตัวจริงก็หล่อในรูปก็หล่อนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็หล่อ
อันนี้ก็หล่อนะเดี๋ยวนี้หันมานี้หล่อเออ
ขอบคุณมากลูกขอบคุณมาก
ขอบคุณมากนะ
เจอกัน
โชคดีโชคดีนะครับติดตามกันติดตามโอเคครับบ๊ายบายกล้องหน่อยบ๊ายบายกล้องหน่อยเย้พี่แอมวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับ
วัยกระเตาะ On-Ground
หน้าโรงเรียนเทพศิรินทร์นะครับผมกับงาน กับงานอะไรก่อนงานอะไรก่อน
งานปัจฉิมนิเทศรุ่น 138 จ้า
ใช่ครับเซฟก็จะขอแสดงความยินดีให้กับน้องๆทุกคนที่จบจากโรงเรียนเทพศิรินทร์ในวันนี้ด้วยนะครับพี่แอน
ใช่
พี่แอนฝากถึงน้องๆบ้าง
เก่งมากเรียนจบแล้วมาแสดงความยินดีมีให้แค่ความยินดีจ้า
แล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับเซฟกับพี่แอนนะครับผมกับรายการวัยกระเตาะ
On Ground
ใช่
เขาจะไปทุกโรงเรียนเลย
ใช่ครับผมสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
และกดกระดิ่ง
ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
วัยกระเตาะ